การบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง มาช่วยสนับสนุนให้ตัวชี้วัดด้านความมั่นคงทางอาหาร บรรลุตามวัตถุประสงค์ในการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ซึ่งมีบ้านเมืองโน ตำบลโคกศรี เป็นหมู่บ้านต้นแบบในการดำเนินโครงการ ในการเริ่มทำโครงการได้มีการจัดประชุมเจ็ดภาคีเครือข่าย เพื่อวางแผนการดำเนินงาน เพื่อมอบหมายภารกิจให้ช่วยขับเคลื่อน และอำเภอได้มีการจัดผ้าป่าเมล็ดพันธุ์ดี ที่รวบรวมจาก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หมู่บ้าน เพื่อให้หมู่บ้านเป้าหมาย สิบหก หมู่บ้าน ใช้ดำเนินการปลูกผัก อำเภอสว่างแดนดินได้จัดประชุมประชาคมหมู่บ้าน และประชุมเป็นรายคุ้มทั้ง สี่ คุ้ม เพื่อให้มีครัวเรือนต้นแบบ และขยายผลไปยังครัวเรือนเป้าหมาย รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครัวเรือน ซึ่งได้ดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขยายสู่ซอยนี้มีรัก ปลูกผักแบ่งปัน ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน พร้อมทั้งขยายผลไปยังอีก สิบห้า หมู่บ้าน ตามโครงการหนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน ในเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หมู่บ้าน ในเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
จะเห็นได้ว่าบ้านเดื่อนะครับสำเร็จลุล่วงตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองได้ เพราะยึดหลักหนึ่งก็คือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขององค์ในหลวงของพวกเราสองก็คือภาคีเครือข่ายทั้งเจ็ดภาคีเครือข่ายสามก็คือกลไกสามห้าเจ็ดนะครับจึงทำให้สำเร็จลุล่วงตามที่เรามุ่งหวังทุกประการกราบสวัสดีและขอบคุณครับ
ครับก็กราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ ทุกภาคส่วนที่ทำคลิปตัวนี้ขึ้นมานะฮะอันนี้ก็พอจะเป็นแนวทางได้แล้วนะว่าในสิ่งที่ท่านได้ดำเนินการมาจริงๆเนี่ยท่านดำเนินการมาก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไปนะครับ ก่อนที่ทางกระทรวงมหาดไทยได้ขมวดเอากระบวนการเหล่านี้ออกมาเป็นนโยบายด้วยซ้ำไปนะผมขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงทุกท่านคงจะจำนะครับในช่วงของวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งของเราได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ที่ในหลวงรเก้านะฮะท่านก็ทรง นะครับนำศาสตร์ของพระราชานะครับทั้งในส่วนของเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่อะไรต่างๆณขนาดนั้นนะครับที่พยายามส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในภาคการผลิตนะครับซึ่งไปทำงานอยู่นอกพื้นที่อยู่ในกรุงเทพบ้างอยู่ในเมืองใหญ่ต่างๆนะครับเมื่อเศรษฐกิจฟองสบู่แตกนะทุกคนกลับมาที่บ้าน กลับมาแล้วทำอย่างไรให้สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ในระดับเบื้องต้นนะท่านก็พระราชทานเรื่องของโครงการทฤษฎีใหม่ขึ้นมานะให้พวกเรากลับมาบ้านนะครับมาพลิกฟื้นผืนดินนะครับที่ ไม่มีการดำเนินการใดๆหรือที่ดินรกร้างต่างๆเนี่ยนะเป็นโครงการทฤษฎีใหม่ขึ้นมาสามารถที่จะปลูกพืชผักสามารถดูแลครอบครัวพออยู่พอกินได้ และในขณะนั้นถ้าท่านหลายๆท่านติดตามนะครับนะกรมการปกครองนะกระทรวงมหาดไทยและกรมการปกครองเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการตามนโยบายเหล่านี้มาเป็นลำดับนะครับนะในส่วนของกรมการปกครองเองเราก็ยังมีโครงการนะครับ ที่ชื่อว่าพออยู่พอกินกับกรมการปกครองต่างๆที่เข้ามาดำเนินการในทุกพื้นที่นะนั่นคือในอดีตที่ผ่านมาในช่วงของภาวะเศรษฐกิจ และในขณะเดียวกันก็ได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องมานะครับจนมาถึงนะครับในส่วนของกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินการต่อยอดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะ ท่านจะเห็นว่าความเข้มแข็งในระดับพื้นที่เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโดยศักยภาพของ ของคนนะโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนเนี่ยเราอยู่ในพื้นที่เนี่ยจริงๆเนี่ยความเป็นอยู่ของเราเรามีการดำเนินการมาโดยตลอดแต่บางครั้งเนี่ยเราทำเพียงเพื่อในครัวเรือนของเรายังไม่มีโอกาสที่ มีการรวมกันในทุกภาคส่วนเพื่อขยายผลให้เกิดความมั่นคงอย่างยั่งยืนนะครับใครอยากจะทำก็ทำไม่ทำก็คือไม่ทำนะในอดีตนะแต่ปัจจุบันนโยบายนะครับตามที่ท่านนายอำเภอท่านได้กรุณา ได้นำเรียนไม่ว่าจะเป็นผ่านทางคลิปวิดีโอหรือโครงการต่างๆเนี่ยเราก็น้อมนำนะครับเอาในส่วนของศาสตร์พระราชานะครับทั้งในส่วนของนโยบายของ ทุกกระทรวงทบวงกรมที่เป็นประโยชน์กับพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายของกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองเข้ามาขมวดทำอย่างไรให้ มีการดำเนินการอย่างยั่งยืนนะก็ต้องใช้กระบวนการในเรื่องของการบูรณาการ พอพูดถึงการบูรณาการก็คือทุกภาคส่วนแหละนะครับทฤษฎีสามห้าเจ็ดนั่นก็คือกรอบนะเป็นกรอบแต่ในการดำเนินการอาจจะมากกว่านั้นนะครับในส่วนของรายละเอียดต่างๆซึ่งจากนี้ไปแหละครับเดี๋ยวจะได้มีโอกาสสอบถามนะทั้งเจ็ดภาคีเครือข่ายของสว่างแดนดินที่นี่นะรวมทั้งที่บ้านเดื่อด้วยนะว่าดำเนินการอย่างไรถึงประสบความสำเร็จนะครับในการทำทุกกิจกรรมนะในส่วนนี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยได้ มีเสียงนะครับจากคณะกรรมการบอกว่าจะสอบถามนะทางพระคุณเจ้าแต่เนื่องจากว่าพระคุณเจ้าติดภารกิจของท่านในเรื่องของ ภัตตาหารเพลอะไรต่างๆเนี่ยนะซึ่งเวลาท่านจำกัดอยู่ในโอกาสนี้จะขอให้ทางคณะกรรมการได้มีโอกาสซักถามในเบื้องต้นก็ในเบื้องต้นนะก็ต้องกราบขออนุญาตท่านนายอำเภอนะครับคงจะขออนุญาตสอบถามท่านนายอำเภอก่อนในเบื้องต้นเป็นตัวแทนนะครับ
ค่ะ ขอสอบถามในส่วนของผู้นำทางศาสนาค่ะ อ่าโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองในด้านอ่าผู้นำศาสนา มี มีส่วนในเป็นต้นแบบในการปลูกหรือเข้าร่วมโครงการนี้อย่างไรบ้างคะอย่างเช่นในวัดได้มีการดำเนินการโครงการนี้ตาม อ่า ด้านหลังไหมปลูกผักด้านหลังหรือเปล่าค่ะ
ขออนุญาตตอบแทนท่านพระครูท่านอาจารย์นะครับ ผมผมเรียนว่าท่านพระครูตุ่นเนี่ย ชื่อเล่นท่าน ท่าน ถือว่าเป็นแม่แบบของพวกเราในหลายๆมิติบ้านวัดโรงเรียน สำคัญยิ่งก็คือในเรื่องของศาสนาในมิติของการ ศาสตร์พระราชาก็ดีหรือบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง วัดศรีบุญเรืองของท่านเนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านโมนพื้นที่ประมาณสิบไร่ เกือบครึ่งหนึ่งเอาว่าหนึ่งในตีต่ำสุดหนึ่งในสี่เนี่ยจะมีพวก พืชผักสวนครัวรู้กินได้มีตะไคร้มีมะละกอนะครับมีอะไรซึ่งสามารถที่จะให้ทางแม่ครัวได้ทำภัตตาหารถวายท่านได้หรือแบ่งปันให้กับบ้านข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นบ้านงิ้วก็ดีนะครับบ้านโมนบ้านเมืองทอง นะครับนี่คือ ในในความซึ่งเป็นผู้นำหรือมีส่วนร่วมของสายศาสนาคือท่านพระครูท่านเป็นรองเจ้าคณะอำเภอ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมอยากกราบเรียนว่าในหลายๆเรื่องเนี่ยท่านพระครูจะให้ข้อคิดและก็เป็นแกน คู่กับทางท่านพระมหาธนู ท่านพระครู ปริยัติศิริวัฒน์ซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอเป็นนายอำเภอของของพระ จะคู่กันกับนายอำเภอ นายอำเภออยู่ หลายๆมิติเนี่ยเราจะขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับในสายของของบ้านเมือง ผมก็จะประสานนะครับทางท่านสจท่านนายกอบตเทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนอบตเทศบาลโรงเรียน นะครับร่วมด้วยช่วยกันอย่างเช่นโครงการนี้เนี่ยอย่างที่ทางพิธีกรได้ได้เกริ่นเอาไว้ถ้าพวกเราสังเกตออต้าเนี่ยสุดาสนี เขาจะมีผ้าป่าเมล็ดพันธุ์ดี นะครับซึ่ง บ้านวัดโรงเรียนก็เสริมกันนะครับแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยมารวมกันมาเป็นผ้าป่าที่อำเภอ แล้วเราก็จัดแบ่งไปในหมู่บ้านเป้าหมายสิบหกตำบลสิบหกหมู่บ้านซึ่งเป็นหมู่บ้านหนึ่งตำบลหมู่บ้านยั่งยืนบ้านเดื่อก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเมล็ดพันธุ์ต่างๆเหล่านี้จะเพาะไม่ได้มันจะเน่า โดยมีท่านเกษตรอำเภอเนี่ยเป็นเป็น backup เป็นเชิง technician นะครับนอกจากผ้าป่าเมล็ดพันธุ์ดีแล้วท่านเกษตรอำเภอเนี่ยน้องก็ประสานไปที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์นะครับเราก็ได้มาอีกส่วนหนึ่งมาเสริมซึ่งจะเป็นสับกำลังขับเคลื่อนตรงนี้นะครับก็เรียนว่า ในด้านของศาสนาเนี่ย ทั้งท่านเจ้าคณะอำเภอท่านรองเจ้าคณะอำเภอนะครับเป็นแม่บาแม่แบบแล้วก็เป็นเป็นกำลังหลักที่จะทำให้หลายๆโครงการเราเนี่ยสำเร็จลุล่วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองครับขอบคุณครับ อ่ะมีใครเสริมไหมพี่พี่นายกอ่ะเอาหน่อยพี่
ครับเรียนท่านสุชินจันปานและคณะนะครับกับผมนายเจริญลาภโสภา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุทองครับ เนื่องจากว่าผมเป็นคนธาตุทองโดยกำเนิด และมีโอกาสรับราชการวนไปเวียนมาอยู่ ในในส่วนนี้ หลายครั้งนะครับเคยเป็นอดีต อาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านโมนเกาะแก้ววิทยาซึ่งบ้านเดื่อของเรานี่เป็นหมู่บ้านในเขตบริการ เคยเป็นหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอสว่างแดนดิน เคยเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่และก็เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ที่นี่ครับที่สว่างแดนดิน ขอเรียนกับท่านสุชินว่า หมู่บ้านเดื่อนี่ เป็นหมู่บ้านแห่งอารยธรรม เนื่องจากว่าพื้นที่ที่ตั้งของบ้านเดื่อนี่ถ้าเราขุด ลงไปพื้นดินเนี่ยจะเจอโครงกระดูกจะเจอไห จะเจอวัตถุโบราณยุคบ้านเชียงครับท่าน ถ้าห่างจากบ้านเดื่อของเราไปทางทิศตะวันออก คือบ้านสร้างดูประมาณสองกิโลเมตรก็เช่นเดียวกัน จะอยู่ทางทิศใต้บ้านงิ้วตำบลพันนาถ้าขุดลงไปก็เจอโครงกระดูกเช่นเดียวกัน อยู่ทางทิศตะวันตกคือบ้านพันนาปราสาทขอมที่ท่านผ่านมาเนี่ยจะมีสองวัฒนธรรมอยู่ด้วยกัน ถ้าขุดในหมู่บ้านพันนาเนี่ยก็จะเจอโครงกระดูกเจอ วัตถุโบราณยุคบ้านเชียงเช่นเดียวกัน แต่พอห่างจากตัวบ้านพันนาออกไปไม่ถึงครึ่งกิโลเมตรจะเจอ ปราสาทขอม ยุคหิน ยุคขอม ซึ่งตรงนี้ก็เรียนว่าเป็นแหล่งอารยธรรม ในพื้นที่ บ้านเดื่อเนี่ยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตำบลธาตุทองเนี่ยเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ ถ้าหากว่าเราจะมองเฉพาะในชุมชนหรือในหมู่บ้าน ภาษาอีสานว่าของปลูกของฝังนี่จะไม่ค่อยเจอมากนักแต่ถ้าเราออกจากหมู่บ้านไปไม่ถึง ร้อยเมตรเนี่ยเราจะเจอทุ่งนาอันสวยงาม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ทางคณะผู้มาท่านได้ถามว่าทางวัดเนี่ย ได้สนับสนุนหรือได้เป็น ต้นทางให้กับชุมชนให้กับหมู่บ้านไหมจะเห็นว่ารอบๆบริเวณของวัดอุทุมวันที่ ท่านผู้อำนวยการสุชินจะเดินไปยังโมเดลของท่านปรีชาเนี่ยจะเจอทั้ง สวน ปาล์มจะเจอทั้งสวนมะขามหวานจะเจอทั้ง พืช รั้วกินได้ปลูกผักรั้วกินได้มากมายนะครับแต่ว่าในชุมชนนี้พื้นที่จำกัดครับท่าน นอกจากนั้นในชุมชนแห่งนี้ขอเรียนว่าในฐานะที่เคยเป็นอาจารย์ใหญ่เก่านี่ก็บอกว่า ถ้าเปรียบเทียบความสามารถหรือบุคคลแห่งการเรียนรู้แล้วนี่ บุคลากรหรือลูกหลานพี่น้องชาวบ้านเดือเนี่ยเป็นเลิศครับท่าน ตอนนี้ที่สามารถ พูดที่ไหน คุยที่ไหนได้ก็คือ มีลูกหลานที่เป็นแพทย์ถึงสองคน นอกจากนั้นนะครับส่วนหนึ่งที่ไปทำงานไม่ว่าจะเป็น ทำงานในต่างประเทศทำงานในส่วนของโซนตะวันออกนะครับไม่ว่าจะเป็นชลบุรี ระยองจันทบุรีนี่ส่วนใหญ่ก็จะประสบผลสำเร็จไม่ว่าจะเป็นระดับโฟร์แมนหรือนายช่าง นอกจากนั้น ในพื้นที่จริงๆนะครับหมู่บ้านเดือนี่เป็นหมู่บ้านขนาดเล็กแต่มีโอกาสเป็นผู้นำของตำบลได้หลายครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งกำนันตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุทองดังนั้นขอเรียนท่านว่า ชุมชนบ้านเดือเนี่ยเป็นชุมชนที่อุดมสมบูรณ์และเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ครับท่าน ถ้าหากว่า ท่านมีเวลานะครับห่างจากออกจากบ้านเดือไปไม่เกินสามกิโลเมตรนี่ จะเห็นแหล่งที่ตำบลธาตุทองได้รับการพัฒนามากที่สุดก็คือบ้านโคกหลวงครับท่าน ปีที่แล้วปีหกห้าหกหกงบประมาณที่ผ่านมานี่ บ้านโคกหลวงได้รับ การจัดสรรงบประมาณเพื่อมาพัฒนาในส่วนของปัจจัยพื้นฐานก็คือบ่อน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นี่ประมาณสามสิบบ่อครับท่านบ่อละ สี่แสนเก้าหมื่น ถือว่าเป็นจุดพัฒนาสูงสุดของอำเภอสว่างแดนดินก็ว่าได้ นอกจากนั้นพิเศษสุดนะครับในอำเภอสว่างแดนดินนี่ คงเป็นการขี้คุยสักนิดหนึ่งครับมีหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหมู่บ้าน จะเห็นว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหมู่บ้านถ้าเปรียบเทียบแล้วนี่บ้านโคกหลวงนี่จะเป็นคลังเห็ดครับ ท่านก็คงเข้าใจนะคลังเห็ดก็คือพี่น้องทั้งอำเภอสว่างแดนดินรุมมาเก็บเห็ดที่นี่เนื่องจากว่าโคกหลวงของเรานี่ยังมีป่าชุมชน ป่าสาธารณะ มากพอสมควรครับครับดังนั้นวันนี้นะครับตามที่ท่านนายอำเภอได้เรียนเบื้องต้นนะครับว่า ทางศาสนาหรือผู้นำชุมชนนั้นมีส่วนช่วยหรือมีส่วนแนะนำในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงหรือ ผักพืชสวนครัวรั้วกินได้นี่มากน้อยขนาดไหนก็ขอเรียนว่าเต็มที่และก็สมบูรณ์แบบทุกประการครับท่าน
ขอขออนุญาตต่อเนื่องเลยก็ได้ครับท่านครับมีประเด็นไล่ไปเลยได้ได้เลยครับ เดี๋ยวจะเชิญทาง
เอ่อ อยากอยากให้วิทยากำนันวิทยาซึ่งเป็น <coughs> ซึ่งเป็น อ่าเป็นต้นแบบของอำเภอได้ได้ได้พูดถึงโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองรวมทั้งทางนี้ มีผลประโยชน์ละกันเดี๋ยวพี่จะเรียนท่านผอสุในคณะ ว่าเราทำอะไรที่บ้านเราแล้วก็ต่อยอดไปในที่อื่น นะ
ครับดังแล้วครับดังแล้วไม่เพิ่งเปิดครับ ครับเรียนท่านสุชินจันปาและคณะ ที่ เดินทางมาเยี่ยมเยือนพี่น้องชาวอำเภอสว่างแดนดิน ที่เคารพอย่างสูงยิ่งนะครับแล้วก็ เรียนท่านนายอำเภอสว่างแดนดิน ท่านว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งไพรบุตรนะครับและก็ คณะ ส่วนราชการที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ทุกทุกท่านนะครับและโดยเฉพาะ พี่น้องชาว ตำบลธาตุทองนะครับบ้าน บ้านเดื่อนะครับ พี่น้องทุกๆท่านนะครับที่มาเป็นพลังมวลชนและก็เป็นกำลังใจและก็มาต้อนรับคณะ ของท่านสุชินในวันนี้นะครับก็ผมนายวิทยาจันดารักษ์นะครับเป็นกำนันตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับซึ่งก็เป็นทีมงานหนึ่งนะครับที่ ได้มีโอกาสไปร่วมอบรม โครงการนี้นะครับโครงการของท่าน ที่เป็นนโยบายหลักของกระทรวงมหาดไทยของเรานะครับซึ่งตอนนั้น ผมและนายอำเภอนะครับก็ได้ไปร่วมอบรมโครงการที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับ จังหวัดอุดรธานีช่วงช่วงนั้นก็ได้เห็นใจท่านนายอำเภอเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะว่า ในช่วงนั้นก็จะมีโครงการ To be number one ท่านท่านนายอำเภอก็วิ่งรอบ แล้วก็ผมด้วยไปด้วยกัน กลางวันบางทีก็ไม่ได้เข้าอบรมนะครับก็ไปที่ จังหวัดขอนแก่นวิ่งกลับไปกลับมาอยู่แต่ท่าน แต่แต่ผมก็ดีใจภูมิใจมากที่ท่านนายอำเภอท่านก็รับผิดชอบนะครับอย่างสูงนะครับท่านก็กลับมาต้องเตรียมชุดเปลี่ยนชุดอยู่เรื่อยนะครับเดี๋ยวก็เข้าเข้าโครงการนู้นโครงการนี้อยู่ นะครับก็ ก็เป็นโครงการที่ รู้สึกว่า หนักพอสมควรนะครับโครงการนี้นะครับเราได้ลงพื้นที่นะครับและก็ไปดูนะครับไปดูแนวทางในการที่จะมาขับเคลื่อน โครงการหมู่บ้านหนึ่งตำบลหนึ่ง หนึ่งอำเภอหนึ่งหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนของเรานะครับ หลังจากที่ หลังจากที่เราได้ไปร่วมอบรมแล้วนะครับทีนี้เราก็ในในภาคีเครือข่ายของเรานะครับภาคีเครือข่ายเจ็ดภาคีของเรานะครับก็ได้มาวางแผนงานนะครับมาวางแผนงานว่าหลังจากที่เราได้ไปอบรมแล้วเราจะมาขับเคลื่อนโครงการนี้อย่างไรมั่งนะครับโดยที่เรามาวางแผน ที่อำเภอนะครับตั้งหลักที่อำเภอนะครับว่า เราจะต้องมีแผนในการลงปฏิบัติงานในครั้งนี้โดยที่เราจะ มีการสำรวจว่าหมู่บ้านไหนเป็นหมู่บ้านที่ควรที่จะได้รับการ พิจารณาในการพัฒนาในส่วนนี้เป็นหลังสุดนะครับเป็นหลังสุดนะ บางท่านบางคนอาจจะมองว่าเป็นหมู่บ้านที่ที่ด้อยโอกาสแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับแต่แต่เรานะครับมองประเด็นที่ว่าเป็นหมู่บ้านที่ควรที่จะขับเคลื่อนในในช่วงนั้นนะโดยให้นะครับโดยการจัดเก็บข้อมูลนะครับเก็บข้อมูลว่าเราจะเอาหมู่บ้านไหนของแต่ละตำบลนะครับซึ่งซึ่ง อำเภอสว่างของเรามีทั้งหมดสิบหกตำบลนะครับแล้วก็มีสิบหกหมู่บ้านหนึ่งในนั้นก็คือบ้านเดื่อนะครับตำบลธาตุทองของเรานะก็เป็นบ้านเป้าหมายนะครับที่เราจะขับเคลื่อนในโครงการนี้นะครับทีนี้นะครับโครงการนี้นะครับตามหลักเกณฑ์ชี้วัดของมันทั้งหมดมันมีเจ็ดข้อนะเจ็ดข้อไม่ว่าจะเป็นการบ้านเรือนนะครับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยมั่นคงอาหารมั่นคงอะไรประมาณนี้เราก็มาวางแผนกันนะครับในภาคีเครือข่ายของเราว่าแต่ละภาคีเครือข่ายจะดูแลในเรื่องไหนนะครับในเรื่องการเป็นอยู่ที่มั่นคงเราก็มอบหมายให้กับอปทนะครับอปทซึ่งเป็นส่วนราชการนะครับดูแลนะครับเขตภาคีของเราเนี่ยนะครับส่วนราชการก็จะดูแลนะครับว่าส่วนนี้ ดูบ้านเรือนให้มีการสำรวจบ้านเรือนนะครับคณะกรรมการของหมู่บ้านของเราสำรวจบ้านเรือนว่าครัวเรือนไหนที่ที่ตกเกณฑ์นะครับห้องน้ำห้องส้วมอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ถูกสุขอนามัยควรจะปรับปรุงกันยังไงนะครับเราก็มีการ ตั้งคณะกรรมการลงไปสอบพื้นที่ถ้าครัวเรือนไหนที่อยู่แล้วนะครับที่อยู่ไม่มั่นคงนะครับไม่ถูกสุขลักษณะเราก็จะมีงบประมาณจากส่วนราชการก็คืออปทลงไปช่วยนะครับและและด้านที่สองนะครับก็คือความมั่นคงนะครับด้านความมั่นคงทางอาหารที่จริงแล้วเนี่ยภาคพื้นอีสานวัฒนธรรมประเพณีของเราเนี่ยนะครับเรามีภูมิปัญญาอยู่แล้วก็คือเราทำนาเราทำนาเราจะเก็บเกี่ยวข้าวเข้ายุ้งเข้าฉางนะครับซึ่งเราแทบจะไม่